ครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบๆกับพ่อแต้มนะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลขลาวพัฒนาพ่อช่างคมต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อวันจันทร์นะพี่น้อง
อืม
วันจันทร์ที่สิบสี่ตุลาคมหกเจ็ดลาวพัฒนาออก เก้าเก้าแปด เก้าหนึ่งเก้า ครับเลขล่างก็ออกแปดเก้านะพี่น้องเนาะ
เจ็บ เสียง
ครับของพ่อช่างคมงวดที่ผ่านมาก็หลุดนะพี่น้องเนาะแต่ว่ามันเลขมันมานำกันนะพี่น้อง
คันคันคันเนาะ
ครับวันจันทร์ที่สิบสี่ตุลาคมสองห้าหกเจ็ดลาวพัฒนาพ่อช่างคม บนล่างวิ่งรูดห้ากับหกเน้นที่หก หกกับบ่มาหากับบ่มาเนาะพี่น้องเนาะครับ ชุดวิ่นของเพิ่นพี่น้องเจ็ดแปดเก้า แปดกับเก้ามานำกันนะครับบ่ครับ จับคู่ก็เลยหลุดไปเนาะพี่น้องเนาะเอามือนี้พ่อแต้มพามาติดตามต่ออีกนะครับ กับลาวพัฒนาพ่อช่างคมเนาะพี่น้องเนาะครับเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันนะพี่น้อง
จำขางเนาะอืมขั้น
วันพุธสิบหก
อืม
ลาวพัฒนาพ่อช่างคมนะครับ
อืม อืมดูข้างในหลายแบบ
ครับบนล่างวิ่งรูดเก้ากับศูนย์นะครับ เก้ากับศูนย์เน้นที่ศูนย์ ครับส่วน ชุดวินนะพี่น้อง ครับสี่ห้าหก ครับจับคู่พี่น้อง ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหกนะครับ ครับเน้นเนาะพี่น้องเนาะ พอสังคมเน้นให้ที่ ศูนย์สี่ ศูนย์ห้านะครับ ครับเน้นสองหางพี่น้องแต่ว่าตัวที่บ่เน้นเฮามักเฮากับพิจารณามึงนะพี่น้องเน้อหลักเก้า เก้าสี่เก้าห้าเก้าหกพี่น้อง ครับส่วนเลข สามตัวพี่น้อง หกศูนย์ห้า เจ็ดหนึ่งสี่นะครับ ครับเน้นที่หกศูนย์ห้าพี่น้อง ครับชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ
เอาเชียร์ไปแล้ว
ครับเอาใกล้ๆจักหน่อยพี่น้อง ครับพ่อเพชรส่งมาให้พี่น้อง ครับพ่อเตรียมบ่ได้ไปแต่ว่าพ่อเพชรเพิ่นส่งมาให้เนาะพี่น้องเนาะ ครับนี่ครับตำลาวช่างคม วิ่ง เก้ากับศูนย์เน้นที่ศูนย์บนล่างพี่น้องเลขติดกับสี่ห้าหก ครับ เก้าสี่เก้าห้าเก้าหกศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หก ครับเลขสามตัวกับหกศูนย์ห้า เจ็ดหนึ่งสี่นี่ครับ สิบหกทับสิบทับหกเจ็ดนะพี่น้องเนาะ ครับ เอาพ่อแต้มก็ขอขอบคุณพ่อเพชรหลายๆนะครับเด้อที่ส่งมาให้เนาะครับเนาะแล้วก็ขอขอบคุณพ่อช่างคมหลายๆ ที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะพี่น้องเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเข่าคอยแตกปังๆ ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับเอาอย่าลืมพี่น้องเด้อเขามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแน่เนาะครับเนาะ ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้โชคๆมันๆเฮงๆรวยๆกันทุกคนเนาะครับเนาะ ครับเอาไว้พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม